ในอันดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญท่านวิชัยศรีขวัญจุดธูปเทียนบูชาพระจันทร์ และกราบอาราธนาพระครูภาวนากล่าวบูชาพระจันทร์ครับ
ลำดับต่อไปก็จะได้บูชาพระจันทร์สเทวาด้วยดอกไม้ธูปเทียนสีขาวอย่างละ15ซึ่งสถิตอยู่ทางทิศบุรพาตรงกับที่พระอัญญาโกณทัญญะรู้ก่อนใครสำเร็จก่อนใครและรวยก่อนใคร ชายะชายะอิติปิโสภควาคณะรัฐบาลและมหาเถรสมาคมพร้อมด้วยพี่น้องปวงชนชาวไทยทุกหมู่เหล่าจะขอไหว้พระอีศวรผู้เป็นเจ้าซึ่งเสด็จลงมาชุบพระจันทร์เทวาด้วยนางฟ้า15 ตนจึงบังเกิดขึ้นเป็นองค์พระจันทร์ผู้มีฤทธิ์ขี่ม้าทองท่องเที่ยวไปทั่วทิศา แล้วท่านจึงเสด็จมายังเมืองอุตรกุรุทวีปอมรโคยานทวีปปุพพเทหทวีปและชมพูทวีปพระท่านจึงเสด็จมาพิทักษ์รักษาคุ้มครองประเทศชาติศาสนา สถาบันพระมหากษัตริย์พี่น้องปวงชนชาวไทยทุกหมู่เหล่าได้15 ปีเวียนรอบราศี เมษพฤษภเมถุนกรกฎสิงห์การโดนพิจิตธนูมังกรกุมมินต้องลักต้องจันต้องประเคาะตัวนอกต้องประเคาะตัวในต้องประเคาะตัวใดๆก็ให้คุ้มโทษคุ้มภัยคุ้มเสนียดจันไรก็มีชัยยมงคลคุ้มโทษโทสาปารมีคุณสัมปันโนติปิโสภควาภควาภควา อรหังอรหังชยะชยะสัมมาขมาชยะชยะจันทเทวะข้าแต่พระจันทเทวราช สีพระกายโอภาสขาวนวลควรน่าทัศนาการอาภรณ์เอี่ยมสำราญงามโอภาสขีอัศวราชเที่ยวเวียนรอบขอบเขตจักรวาลอยู่สถานทิศบูรพาลุงโลกธาตุขอเชิญเทวราชรับวรามิตรธูปเทียนดอกไม้วิจิตแต่งตะการของข้าวหวานครบถ้วนล้วนแต่อร่อยรสซึ่งคณะรัฐบาลและมหาเถรสมาคมพร้อมด้วยพี่น้องปวงชนชาวไทยทุกหมู่เราปรากฏนามแต่งสังเวยพระเสวยเสร็จสำราญแล้วขอเชิญพระแก้วแก่นทวีปรีบเข้าพิทักษ์รักษาคุ้มครองประเทศชาติศาสนา สถาบันพระมหากษัตริย์พี่น้องปวงชนชาวไทยทุกหมู่เหล่ายานานจงบันดาลความสุขสวัสดีให้บังเกิดมีแก่ประเทศชาติศาสนาสถาบันพระมหากษัตริย์พี่น้องปวงชนชาวไทยทุกหมู่เราอย่าโลยล่วงปวงศัตรูคิดลายเลงพินาศโลภภัยอุบาทยายายีพูดผีปีศาจและดาวลายอย่าลบกวนก็ให้ประเทศชาติศาสนาสถาบันพระมหากษัตริย์พี่น้องปวงชนชาวไทยทุกหมู่เราประสบแต่ล้วนสิริมงคล เจริญผลด้วยโชคลาภอาบอิ่มใจ ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สำเร็จผิดผลดังเจตจำนงเจริญเกียรติที่ยิ่งยงอายุยืนขอให้สดชื่นดังสตะบงกฎแก้วลอยอยู่รังชราแผ้วพ่องน้ำกะเสมโสติเตือน
อภัยปริต ครั้งหนึ่ง พระเจ้าปเสนทิโกศล ทรงพระสุบินนิมิตถึงอาเพศ16อย่าง และเกิดความหวาดหวั่นต่อมรณะภัยที่มองไม่เห็น จึงทรงเล่าพระสุบินนั้น ให้พราหมณ์ปุโรหิตรับฟัง ปุโรหิตนั้น ได้ทูลแนะให้ทำพิธีบูชายัญ แต่พระนางมัลลิกาเทวีพระมเหสี ขอได้โปรดเสด็จไปทูลถามพระผู้มีพระภาคเจ้าก่อน ราชาโกศล ไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า ทูลถามถึงสุบินนิมิตทั้ง16ข้อนั้น พระผู้มีพระภาคจึงบอกว่า ไม่มีอะไร ฝันนั้น บอกเหตุการณ์ในอนาคต หลังจากที่พระองค์นิพพาน และในที่สุด พระผู้มีพระภาคจึงทรงขอให้พระเจ้าปเสนทิโกศลล้มเลิกการบูชายัญ และตั้งจิตน้อมเอาอานุภาพแห่งคุณพระรัตนตรัย ช่วยบำบัดปัดเป่าล้างร้ายอันเกิดจากสิ่งที่ทำให้เกิดความไม่สบายใจบาปเคราะห์ฝันร้ายและสิ่งอัปมงคลทั้งหลาย
ปุญญาลาภังมหาเตชังวันกิติมหา ยสัง สัพพสัตหิตังชาตังตังตุนันตุอเสสโต อัตตปริตังชาตังปริตันตัมพนา มะเห
ยันทุนนิมิตังอวมังคลัญจโยจามนาโปสกุลาสสัตโตปาปะกะโหตุสุปินังอคันตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมตุยันทุนนิมิตังอวมังคลัญจโยจามนาโปสกุลาสสัตโตปาปะกะโหตุสุปินังอคันตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมตุยันตุนิมิตังอวมังคลัญจโยจามนาโปสกุณาสสัตโตปาปะกะโหตุสุปินังอคันตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมตุ
ในอันดับต่อไป ขอกราบเรียนเชิญท่านพรทิวานาคาสาย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ จุดธูปเทียนบูชาพระอังคาร และขออาราธนาพระครูภาวนากล่าวบูชาพระอังคาร
ลำดับต่อไปก็จะได้บูชาพระอังคารสเทวาด้วยดอกไม้ธูปเทียนสีชมพูอย่างละแปด ซึ่งสถิตอยู่ทางทิศอาคเนย์แห่งภูเขาพุสุเมนตรงกับทิศพระมหากสบเอตตะคะ ของผู้มีอายุยืนยาวนานถึง140 ปีเป็นลำดับสืบต่อไป ชายะชายะอิติปิโสภควาคณะรัฐบาลและมหาเถรสมาคมพร้อมด้วยพี่น้องปวงชนชาวไทยทุกหมู่เราจะขอไหว้พระอีศวรผู้เป็นเจ้าซึ่งเสด็จลงมาชุบพระอังคารเทวาด้วยกระบือ8 ตัวจึงบังเกิดขึ้นเป็นองค์พระอังคารผู้มีฤทธิ์ขี่กระบือทองท่องเที่ยวไปทั่วทิศา แล้วท่านจึงเสด็จมายังเมืองอุตรกุรุทวีปอมรโคยานทวีปปุพพเทหทวีปและชมพูทวีปแล้วท่านจึงเสด็จมาพิทักษ์รักษาคุ้มครองประเทศชาติศาสนาสถาบันพระมหากษัตริย์พี่น้องปวงชนชาวไทยทุกหมู่เหล่าได้8 ปีเวียนรอบราศี เมษพฤษภาเมถุนกรกฎสิงห์การดุลพิจิตธนูมังกรกุมมินต้องลักต้องจันต้องประเคาะตัวนอกต้องประเคาะตัวใน ต้องประเคาะตัวใดๆก็ให้คุ้มโทษคุ้มภัยคุ้มเสนียดจันไลก็มีชัยยมงคลคุ้มโทษโทสา ปารมีคุณสัมปันโนติปิโสภควาภควาภควา อรหังอรหังชยะชยะ สัมมาขมาชยะชยะภุมมะเทวะข้าแต่พระอังคารผู้แก้วการัศมีกายาชมพูพิษนามน่าดูพระกายพิงกีมหิงสามหิติเดชเที่ยวเวียนรอบฝั่งฟ้าชลาลิสถิตทิศอาคเนลุงโลกธา